สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ โดยเฉพาะผู้ที่กำลังต้องการตู้ลำโพงไปไว้ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานเวทีเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้ผมพากลับมาดูที่จังหวัดชัยภูมินะครับสำหรับค่าย First Amp Pro Audio นะครับ กับตู้นี้ F21 Turbo Fighter ตัวนี้นะครับ First Amp Pro นี่จริงๆแล้วเรามักจะรู้จักนะครับ ชื่อเสียงโด่งดังในด้านการผลิต Power Amp Class D Switching นะครับ ที่เป็นที่นิยมกันอยู่มากๆเลยนะครับ ทั่วทั้งภาคอีสานและภาคตะวันออกภาคกลางเลยก็ว่าได้นะครับ นี่เป็นตู้ 21 นิ้วนะครับ 21 นิ้วเทอร์โบนะครับ ที่ให้น้ำเสียงไม่แพ้ใครนะครับของ First Amp Pro นะครับ First Amp Pro นะครับ มาดูตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปนะครับ มีขอบเหล็กนะครับมี speakon แล้วก็มือจับนะครับ มือจับเป็นไม้นะครับ ไม่มีอุปกรณ์ใดที่จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรทำให้มีการ บั่นทอนนะครับ ประสิทธิภาพของเสียง อย่างเช่นถ้าเกิดกรณีเราเจาะรูที่เป็นเหล็ก ถ้าเป็นเหล็กบางนะครับ มันจะมีผลในด้านเสียงนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้เนี่ยมันจะมีตัวรองด้านในเป็นไม้หนานะครับ ถึงแม้ว่าความสวยมันอาจจะลดลงแต่ ประสิทธิภาพด้านเสียงเนี่ย จะดีกว่านะครับ ตะแกรงเหล็กนะครับ สแตมป์ แบรนด์ FA นะครับ FA เป็นแบรนด์ที่ใช้กับ Power Amp นะครับนี่สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ใส่รถ4ดอกนะครับ4ดอกได้ เต็มท้ายกระบะพอดีเลยสวยๆนะครับ พอดิบพอดี ไซส์ก็ไปดูเอาเองนะครับ นี่ก็เป็นการออกงานนะครับของ F21 ตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นการออกงานโชว์นะครับ เราเป็นผลงานของเขานะครับ หลายๆงานนะครับ ถ้าเกิดใครติดตามดูงาน demo นะครับ ช่วงหลังๆนี้ก็จะเห็น F21 แต่ก่อนเราก็เห็นแต่ Power Amp นะครับ Power Amp นะครับของ First Amp Pro เดี๋ยวนี้ก็ภาพที่เราเห็นก็ถ่าย นำมาจากโกดังใน Facebook ของเขานะครับ เป็นโกดัง ผลิตตู้ลำโพงของเขาก็มีความก้าวหน้าขึ้น อย่างมากมายเลยนะครับสำหรับแบรนด์ FA นี่ก็จะ เป็นแบรนด์ใหญ่แบรนด์หนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งในเมืองไทยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งของเขาที่กำลังจะเปิดตัวนะครับ ที่กำลังเปิดตัวอยู่ขณะนี้ นะครับ แล้วก็มาแรงนะครับ เป็นตู้ที่มีไซส์ เขาเรียกว่าอะไรมีความสูงไม่มากนะครับเป็นไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กพอดีพอดีนะครับแต่มีความลึกพอสมควรนั่นคือ B-BO 18 นะครับ B-BO 18 ตัวนี้นะครับ First Amp Pro ออกมา เป็นไซส์ที่มีความสูงแค่ 60 นะครับแต่เขาได้ความลึกนะครับลึก 80 เสียงมันมาจากความลึกนี่เองนะครับส่วนความกว้างก็ 52 เขาออกแบบมาสำหรับ เสียบเข้าไปในซุ้มล้อได้พอดีเลยนะครับซุ้มล้อได้พอดีความสูงก็ไม่มาก ความสูง 60ความสูงเท่าๆกับตู้ JBL ทั่วๆไปนะครับที่ มีขายลักษณะมันเกือบจะเป็นลูกเต๋านะครับ52คูณ52คูณ60แต่ความลึกของเขานะครับได้น้ำได้เนื้อเลยทีเดียวถ้าเกิดเป็นน้ำเสียง นะครับนั่นคือ80เซน B-BO 18 นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ของเขานะครับเปิดตัวใหม่ๆก็ได้ข่าวว่าเห็นลงใน Facebook ว่า เป็นที่นิยมนะครับยอดขายระเบิดเถิดเทิงนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับ First Amp Pro นะครับมีอะไรดีๆเราก็จะมาส่องนะครับ มาส่องมาแอบมาส่องมาดูนะครับจากทาง Facebook บ้างทางโฆษณาประชาสัมพันธ์ทางช่องการขายออนไลน์บ้างนะครับ เพื่อที่จะมาพูดให้พี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเราได้ตัดสินใจเลือกใช้ในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับผม